3 2 1สวัสดีครับผมมีกูสวัสดีอยู่คนเดียวมีแต่เสียงกูไอ้เหี้ย
ครับ ทำเพื่อน
ก็เป็นตัวแทนสวัสดีไง
โอเคพวกเราลวกโปรดักชั่นเรามีเกมมาเล่นกัน
เกมอะไรครับ
อันนี้เป็นลวก EP นะครับไม่มีรายการอะไร
PUBG PUBG
เกมเหรอ
วันนี้เราจะมากินไม้จิ้มฟันกันนะครับ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวได้มาแข่งกินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าร้อนแบบร้อนมากเลย
ไม่มีรายการไม่มีรายการเป็นเกมแบบเล่นกัน
ไม่มีรายการ เกมแบบเล่นขำ
มองเห็นป่ะครับนี่คือการเปิดคลิปของจริงครับเปิดคลิปกับฝาชีอีกแล้วผมนี่ฝาชีวันนี้เปิดกัน3คนนะคราวที่แล้วไอ้ที่กินเยี่ยวกันนี่คือเปิดกัน2คน
เออ
ใช่
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีวัยรุ่น
เปิดคลิปกับฝาชี
มากินเหล้าเดี๋ยวนะ มันรสชาติแปลกๆไว้เฮีย เยี่ยวกู
กินเยี่ยวกันนี่คือเปิดกัน2คน
ใช่
วันนี้มีเหยื่ออยู่1รายครับผม
เป็นเหยื่อที่แบบ
ชอบไปหาสาวชอบใช้น้ำ
จะไปหาสาว
และนี่คือรายการหลอกลวก
หลอกลวก
Are you sure you want to do that?
EP 3เดี๋ยวหลอกลวกวันนี้นะครับผม
แกล้งทำคอนเทนต์
แกล้งทำคอนเทนต์เป็นแข่งกินข้าวเหนียวมะม่วงต้อนรับหน้าร้อน
ช่วงนี้มันหน้าร้อนไงข้าวเหนียวมะม่วงแม่งมาไง
ใช่ เก้งเฟกเก้งถ่ายงานกันอุปกรณ์ของเราก็จะมีมะม่วงข้าวเหนียวแล้วก็น้ำกะทิน้ำกะทินี่แหละที่เราจะใช้แกล้งไงฮะครับผมทุกคน
ถูกต้องการแกล้งครั้งนี้แม่งค่อนข้างหนักผมคิดไว้ว่าเราจะแข่งกินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับ4คนใครกินไวที่สุดชนะกินช้าสุดแพ้นี่คือการที่เราคุยกันไว้นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แผนการนั้นเลยอันนี้คือการหลอกลวกนะครับจะมีคนที่โดนแกล้งอีกคนหนึ่งนะครับ
ชนะ
คือไอ้ฮาร์ด
การแกล้งของพวกเรานั้นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงใส่น้ำ
อสุจิ <laughs> อันนี้คือกะทินะ
คนอื่นเขาคงแทนวะ
นี่คือกะทินะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น4ถุงจะมีถุงหนึ่งที่เราจะผสมแบบ
อันนี้ของพวกเรา3คนนะ
อันนี้ของเรา3คน
บอกเลยนะผมบอกเลยของจริงของจริงเพิ่งพูดตะกี้เลยของจริง
ลูกพ่อกระดอไก่
แบ่งน้ำกะทิเป็น4คนมัดยางสีเดียวกัน 3
ใช่ 3 คนแล้วก็อีกถุงหนึ่งจะเป็นยางคนละสี
สามคน
ยางคนละสีจะใส่น้ำอสุจิเข้าไป
น่าจะเข้ากันนะเพราะสีไม่ต่างกันเลย
รสชาติก็น่าจะถ้าไม่คาวนะเดี๋ยวเริ่มทำการ mix เลยไหม
แต่ปะเดี๋ยวเราจะมา mix กันโอ้โห
บอกเลยว่าพอเฉลยปั๊บพุ่งใครคนคิดวะ
ใครควรคิด
พี่จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นคนคิดทุกอย่างมันแบบมันอีลุงตุงหนังไปหมดเลย
ใช่มันหลายเรื่องอ่ะ
มันหลายเรื่องมันหลายเรื่องหลายราวอ่ะ
อันนี้คือสั่งถุงที่ดีนะ อีกหน่อยอีกหน่อย
วันนี้หน่อยใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือ
เซนเซอร์เลยนะ
ไม่ต้องเซนหรอกมั้ง คนก็ดูเขา make sense
เอ้ยผมก็ได้อยู่นะ
ไอ้เชี่ยกูจะอ้วกไอ้เหี้ยลูกผมครับอันนี้ลูกผมแค่ลูกตัวเองก็จะอ้วกแล้วน่ะ
เฮ้ย ทำไมกูต้องทำหน้าที่ผสม
แกไปแหละ
จะอ้วก
นี่ของมึง
กูเนี่ย
มึงไม่หาถุงดีๆเดี๋ยวอยู่
กิน
ขาโค้งไว้หมดอ่ะ น้ำ
ไกล
มึงตัดภาพไปดูพี่ไกด์ดิ
โอ้ย
ที่ไว้ผม
มันยืดอะกลิ่นแม่งแบบ
อันนี้คือลูกผมลูกพี่ไกด์ลูกกับพีผสมกัน นี่มีลูกมะพร้าวแล้ว
ลูกมะพร้าว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมันเนียนว่ะเฮ้ยมันโคตรเนียนอ่ะดูดิ
ไอ้โคตรดีอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ลูกพวกเราซ่อนเก่งไง
อันนี้คือปกติอันนี้คือพิเศษ
เนียนอยู่เฮ้ยไม่รู้เลยถ้าเป็นคนดูรู้ไหม
มี
รู้ไหมทุกคนรู้ไหม
เอาอย่างเอาว่าแบบไม่คิดอะไร
ไม่รู้เลย
ไม่น่าจะรู้นะ
ก็คนเรามันบังเอิญได้ป่าวะ
แต่ถ้าเป็นพี่ไกด์จะรู้ว่าเปลี่ยนถุงไปแล้ว
ยังก็ยัง ก็อะหักหลัง
เปลี่ยนถุงแล้วจริง
หักหลังกันไหมเนี่ย
และนี่ก็คือ3ถุงของเรานะครับอันนี้คือไม่ผสมอะไร
น้ำกะทิปกติ
อันนี้ก็ที่ปกติหอมอร่อยส่วนนี้ก็คือ signature ของเราจะได้อยู่โอเคเดี๋ยว
ไปฮะ เดี๋ยวเราไปสตูดิโอกันดีครับเยี่ยม
วับวับ
ว้าว เดี๋ยวนี้เรามาแข่งกินข้าวเหนียวมะม่วงกันเดี๋ยวจะกินทีละคนจับเวลา
ตอนนี้เราจัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว4 ถุงครับซื้อมาเป็น 4เซตให้เขาจัดการมาให้ให้เขาจัดการมาให้เฮ้ยโอ้
โอเค 4 ถุง เฮ้ยมันเนียนว่ะเฮ้ยมันโคตรเนียนอ่ะ
เอ้ย ของใครของใครก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยว
เอางี้เดี๋ยวผมไปเรียงเป็นนี้ของคนที่1คนที่2คนที่3และคนที่4อย่างนี้เลยดีกว่า
ได้
โอเคกินทีละคนแล้วก็จับเวลาโอเคประมาณนี้
พี่ขอกินก่อนได้ไหมตื่นมาไม่ได้กินอะไรเลยหิวใช่ไหม
เอาได้เดี๋ยวผมกินคนที่2
อ้าวกูดิเอาคนสามก็ได้
มึงคนสุดท้ายมึงกินไวไม่ใช่เหรอ มึงกินไวไม่ใช่เหรอโอเค
ไปเริ่ม
มะม่วงมะม่วง สวัสดีครับผมพิรดลครับวันนี้จะมาเป็นคนแรกในการแดกข้าวม่วงมะเหมียว
เยี่ยมครับ ข้าวเหนียวมะม่วงแฮ่
เหนียวมะม่วงไอ้ ผมตบมุกให้คุณตบมุกให้เหนื่อยตายห่าเลยไอ้เหี้ยเล่นเนี่ย
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวผมจะเป็นคนจับเวลาให้ พีระดลนะครับผม
โอเคครับ
โอ้ยเฮียข้าวเหนียวดิ้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านกูจะเอามะม่วงใส่ก่อนแล้วก็ค่อย
ใช่
บนมะม่วง
อันนี้บ้านกู
มันนอกอะเรา เราเล่นเราเล่น คนละสัก5ชิ้นไปเป็นอย่างต่ำคนละอ่ะสัก
เยี่ยมผมเป็นคนหั่นเองครับหนึ่ง
2 4 6 1 2เริ่ม รีบกินรีบกินมึงช้าชิบหายจะ3 นาทีน่ะ
กูจะรอดูมึง
3 นาที
3 นาทีเป๊ะครับผม
3 นาทีเป๊ะครับเดี๋ยวผมแคปไว้แคปยังไงอะฮะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความสุขมากเลยนะฮะ
มีความสุขครับเวลาไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นฝรั่งหัดพูดไทยก็ซื้อคุยเหนียวมะม่วงเลยครับ คุยเหนียว
นี่ฝรั่ง
ไม่อาบน้ำเลยคุยเหนียว
เว้ยหมิง พร้อมจับเวลานะครับ
พร้อมครับผม
3 2 1ไปครับ เฮ้ยโห
เอามึงไม่กดหยุดอ่ะ
เคี้ยวหมดปากครับเคี้ยวหมดปาก
ยังไม่หมด 1 นาที 24 วิ
1 นาที 24 วิครับ
โอ้ยกู
คือการ1 นาที 24 วิ แต่
ไปจบ
ไม่ใช่มะม่วงก็ม่วงได้นะ
ล่วงล่วง
เออ
อกไก่ต้องมีคนหัก
อกหมักก็มีคนไก่
มาครับ
3 2 1
ไป
โอ้โหเจ็บร้อนในชิบหายหมดแล้วครับ
1 นาทีเอ้ย4 นาทีครึ่ง
เดี๋ยวลงกัน ตั้งมาเนี่ย
4 นาที
ไม่รู้ว่ากูรอดแล้วกู
ใช่
คิดได้แล้ว
พูดได้แต่มึงไงวี
ควายเจ็บร้อนในเห็นหรอกไอ้ควายไม่น่ารีบกินข้าวเลย
ถึงผมหน้าตาจะดีแต่การกระทำผมก็เหี้ยนะ เดี๋ยวเกิน
รู้เลยบ้านอยู่ไหนอ่ะห้วยหยวก
เฮ้ยโห
กูบอกไปแล้วไอ้โง่
รู้ภูมิลำเนา
ไม่รู้อ่ะ แล้วเดี๋ยวต่อย
เอาเม็ดด้วยอ่ะมึงเอาเม็ดด้วยไหม
ไอพีจับเวลาให้มัน
เอาเม็ดด้วยมึงเอาเม็ดไปเม็ดนึง
ไม่เอาไอ้โง่
จับเวลาให้มัน
จับเลยนะ
นี่
โอ้
นี่
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
โอ้โห คนเยี่ยมอ่ะ คนเยี่ยม
พร้อมยัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับ
มา
3 2 1เริ่มเริ่ม
ไปครับเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห ต่อให้เฮ้ยฮะมึงใจเย็นกูตั้ง4 นาทีด้วย มึงเรียกกินมาไหนวะไอ้ทัน
เป็นไงครับ
คือที่บ้านไม่มีช้อนอ่ะ
อ๋อต้องใช้มือต้องใช้มือ
โอ้ยเกินเหี้ย อย่างงี้ไม่ผิดกติกานะ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ไม่ใช้ช้อนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหโคตรสุด สุดจัดอ่ะ โอ้โห โอ้โห
อย่าลืมเม็ดอย่าลืมเม็ดอย่าลืมเม็ด โอ้โห
โอ้โห
ทำท่าเหมือนโมกดิทำท่าเหมือนโมกดิ
เดี๋ยวกูไปอมควยก่อนเลย
หมดปากยัง1 นาที 10 วิ
Winner
อันนี้คือของฮาร์ดนะครับผม1 นาที 10 วินาทีเฮ้ นี่ของผม
ฮะ
4 นาทีครึ่งอันนี้ของพี่ไกครับผม1 นาที 24 วินาที
เฮ้ยที่สองอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยที่สองที่สอง
ที่สองเลย
นี่ของไอพี3 นาทีที่3
เอ้ย อ่ะตั้งกล้องปิดคลิปอ่ะไม่มันจบแล้วใช่ไหม
จะคิดแล้ว
ไม่บ่นโทษไม่ใช่เหรอบอกกันต้นคลิปอ่ะ
ผมโทษไปแล้วนี่
ผมโทษไปแล้ว
ลงโทษไปแล้วลงโทษคนชนะด้วย
โทษเลยวะ
จบแล้วคลิปจบแล้ว
แค่นี้
มิสเตอร์ฮาร์ดได้รับของรางวัลเข้าท้องไปแล้วครับผม
แล้วบทลงโทษอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในท้องนะ
เดี๋ยวไปดูในคลิป
โอ้ต้องมีเฮียแน่ๆเลยสัตว์
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์
นี่กูชนะนะเนี่ยกูยังไม่เคลียร์เลยนี่กูชนะนะเนี่ย
และนี่คือรายการ
หลอกลวง
กูโดนเฮียอะไรเนี่ย
ถ้า
นี่กูชนะนะเนี่ย
ใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับผม
เฮ้ยเอาคำว่าเก่ามาใช้
ครับปิดคลิปเลยครับปิดคลิปเลย
ฮะ กูยังงงอยู่เลยไอ้เฮีย
บ๊ายบายเจอกัน เฮ้ย เฮียเดี๋ยวไอ้ตัง
ก้มถ่าย
นั่งนี่นั่งนี่
ไปถ่ายกันที่ไหน
กินข้าวเหนียวมะม่วงต้อนรับหน้าร้อนกันเหมือนมะม่วง
แต่นี่ก็จริงๆแล้วดูแผนการแบบนั้นเลยนี่คือการหลอกลวกนะครับข้าวเหนียวมะม่วงใส่น้ำ
อสุจิ ที่มึงแดกมันคืออสุจิทั้งหมดอ่ะ
ช็อก ช็อก
มันเหี้ยเอางี้ดีกว่า
บอกเลยนะผมบอกเลย
ครั้งทั้งหมด เพิ่งตัดภาพอยู่ไกล
มีเขย่าด้วย
จับเวลานะ
ไม่รู้ไม่มีไม่ได้กินเฮียเลย
ใช่เหรอไม่ได้กินเลยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยน้ำเมาเราอร่อยวะ
น้ำว่าเราอร่อยวะถึงว่าทำไมเมียชอบ
ยังไงก็ผมก็แดกไปแล้วอะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ไอ้เหี้ย
แหละ
มัน
ไม่รู้สึกว่าชนะเลยอะ
มันไม่รู้สึกอ่ะกับอ้วนอยากอ้วนบ้างอ่ะ
รางวัลผู้ชนะ
ไม่มี
โห
เขาต้องได้กลิ่นว่ะ
ลูกกูเองอะ
พ่อเต็มท้องเลยไอ้เหี้ย
ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยไอ้เหี้ยฮาร์แม่งเด็กแต่ไม่เงียบไปละ